ดิบนี่แหละ
สุกเล็กสุกเล็ก
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
มาพี่เออนั่นแหละ ตัวใด
ว่าซีนพี่น้องเอ้ย
เจ้ากับ
บ้านเฮามีงานมานี่ ตั้งแต่ดึกๆเลย
คือเก่าฮะแล้ว
ลุกอยู่แต่ตีสองพี่น้อง มาครัวงัว สองโตพี่น้อง งัวสองโตเนาะ เพิ่นกำลังอันกะเกียม อาหารการกินต้อนรับแขกพี่น้อง ตอนเช้านั่นแหละ ต้อนรับแขกตอนเช้าพี่น้องเลย ตอนนี้
นี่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 
เคยเฮาเนาะ
เขายังไม่ได้ล่า
เคยเฮากำลังคั่วซีนพี่น้องเอ้ย
อันนั้นชัดมันหรือพอดีคุณเป็นบ่เออได้มือ
เออล่างเอาบ่ เอาใส่ในอันข้างหน้ามันเอออะไร
มาแล้ว
มียังมาครบแล้ว
กำลังซอยกันแต่งอยู่เพื่อครัวกินพี่น้อง
มันหัวเลย
โอ้ยหนาวขนาด สีนงามงามพี่น้องเลย สดๆเลย
บ่มีดอก เออได้ได้ทั้งมือเพิ่น
นี่นี่เอาตัวนั้นมาดู
นี่นี่สดมัน
ของพวกมูนี่
เนื้อสดๆเลยพี่น้อง
เป็นซองเลย
เขาเจ้ามา
หากคั่วมาใหม่ๆเนาะ
ใส่ที่ละลายเลย
ยังเด้งๆอยู่เลย
เอาอันนั้นให้เขาอันนั้นผู้ที่ตัดออกเป็นซองเลยอันสัน เป็นสกัดของเขาเจ้า
เออเป็นจะคาดนะบวกให้เขาเจ้าโลดนะนะ
มีเพชรสะขะอีก
เอาอีกเอาอีกไล่พี่อีกไล่พี่ผมพ่อได้แบบนั้นเป็นเป็นหมาเพี้ย ธรรมดา
ไปไปเป็นผ่าน
ปู ปูกับชี
อุปจี เป็นไปมาพี่อะไร ตัดคอ เป็นไปมาพี่อะไรเพิ่นก็ได้อาจารย์
และอัน ลงวัดหันว่าเพิ่นนั่น
เล่นไพ่ตะเวียตะชักเนี่ยกี่เป้า
ใช่ว่า สาวจับเงินไปแล้วบ่ได้เงินคักๆขึ้นในใจ เออ
โอ้ยคอยได้บ่ให้บ่ให้ยอมได้เลยน่ะ
บ่ได้บ่เคยยอมคนได้
คุ้มบ่ให้ยอม
เออเห็นว่าลูก
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
ลมพัดอยู่ทึ่นๆอยู่
ขึ้นมา
บ่แม่นบักสุยเฮ็ดยอกว่าเอาอลีว่ะ
ไปเลยบอกไม่ใช่แหละ
ว่าเอาอลีห่วยเป็นบ้า เฮ็ดยอกแบบเฮ็ดยอกก็แอ่แหละ
เตรียมมันเลย
โอ้ยหนาวจนสั่นพี่น้องเอ้ย
เงี้ยมาใช้
โคตรหนาวเลย
ต้องดำเลย ต้องดำแหละเงินคิดกว่าพัน
เจิดเลยบ่
เออเจิดเลย
ตอนนี้กำลังเริ่มซอยพี่น้อง
ตะกี้เราก็เจอกันใกล้เราหักเลยบาทได้เจอด้วยมันหลายที่เจ้า ว้าย
เจิดแล้ว
ตึง
บัดต้นแหละจุกบ่
เออ ต้องดำแต่เงินชิบกว่าพันเลยเลี้ยงคนเวียงมันได้ดำ
อะไรมือนี้
มือนี้แล้ว
โอ้ยติดหนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองพันยังจ่ายเต่าเลย
เดี๋ยวเอาเอาใส่เดี๋ยวเนี่ยนะใส่ถุงนั่นละ เป็นสกัด
มันไม่ยังแน่เฮ้ยนี่
ครบปึ๊ด
ลุกลุก
กำลังซอยพี่น้องเอ้ย หลายเติบแล้ว แนมไปบัดนี้ ซี่โครงหายพี่น้อง ก็จะสำเร็จเรียบร้อยเลย
ไปเด้จะเอาลงไปส่งวัดนี่สีพ่อ
มือสับ เจอกับมือสับขั้นเทพ คนน่ะ เบิ่งนะพี่น้องใส่ปอกปอก มือสับกระดูกขั้นเทพ
กินน้ำแล้วไป ว่าเขาเคยกิน
ลงแต่ลงเพลลงแต่หาลงไปหอดแต่ ละตายกินหมด ไปแล้วเขานั่งกำลังกินมาแล้วห้อย
จิบกาแฟไปพร้อมพี่น้องเอ้ย แก้หนาว
โอ้ยอยากกิน
เป็นไงไข้กว่าเก่าบ่ <laughs> แก้หนาวพี่น้อง จิบกาแฟไปนำ
โมนี่มันเห็ดห้องแห้งแต่วัน
จิบกาแฟร้อนๆแก้หนาวพี่น้องเอ้ย
จัดพิเศษมาโลดช่องหนึ่งจอกหนึ่งโลดอะไรหาซ่องจอกหนึ่งโลด
มาเถอะ
ทุกเลยตับกัน
สุบตาข้างใช่บ่ หาซองจอกหนึ่ง
นี่ก็เลย
เบิ่งบ่อย
เดี๋ยวแล้วบ่แบ่งมา
นี่เอาถ้วยมาแล้วก็ให้เกี่ยวแบ่งมาทั้งนี้
จำมาด้วยหนึ่งสองอัน
เคลือบช็อกโกแลต น้องเคลือบช็อกโกแลต เอาเครื่องที่จับดีไปตั้งหุ่น
มาวันนี้เกือบแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นล่ำใหญ่บ่
มือสับกระดูกขั้นเทพ แล้วเลยพี่น้องเพิ่น
ว่าที่ซี่อยู่ไก่ตาแดง
มันยังนอกหัวยังบาด
ได้เลยเรื่องน่ะ
บักเลี้ยงไก่ตาแดงเอาไว้แบบ
มันมีประวัติเดี๋ยวนะบักนี่
ตีบ่สั่งบ่ไปบ่สั่งเลย
แกลายขี้ซี่นะ
ไล่ขี้ซี่ ไล่หมวาย
หลายกี่ซี่
เราอยู่เลยพี่เล่าบ่ ยังอยู่อยู่วะ
ไก่อู้
เจอฮักสองลำไปเลย
ประวัติบุรีอยู่ใช้ก็ห้อง
คันมีงานแล้ว
อันนี้คือเฮาซอยแล้วพี่น้อง เอาหั่นแล้วซอยแล้วตัวนี้
เสียงสูงคนนี้
เขาไปเขาไปส่งครับ
โอ้ยก็บ่ให้มันเข้าสนาม
เออมาครับ
เตะละท้อยไก่นะ
กำลังปั้นพูดอยู่พี่น้องแฮ่
ตีดี
บ่แม่นได้นี่พี่น้อง
เลี้ยวไก่
เพิ่นสิเพิ่นสิห้อยเฮ็ดอันลาบขาวพี่น้องเอ้ย
มันจะออกแล้วออก
เพิ่นสิห้อยเฮ็ดลาบขาว ห้อยแล้วก็นำไปลวกใส่น้ำพี่น้อง
ร้อยกัน
ลวกใส่น้ำจะมาซอย
ก็ฮุบมันแล้วจังหวะเขาเตะเรามาสุดท้ายเขางองขึ้น
บ่แม่นปั้นพูดได้นี่นะสิเฮ็ดลาบขาว
อ๋อก็สิออกก็ให้ก้อยให้ยังสะก่อนแน่เนาะ ให้ห้องให้ข้างสะก่อนกันเนี่ยให้นับก็ออกเลยลูก
ยอกแล้วเป็นคนกินอยู่ไหน
ไปเลยลูกบ่ยอกบ่แยกพี่ช้าง
มันถึงลำนะ
เตือนเนาะ มีสัญญาณเตือนเลยนี่
เฮ็ดกินไปนำ หัวไปนำพี่น้องเอ้ย
ก็คว้าใส่มือหน้าไปเลยแล้วทางหลังกับบ่มีคือกัน
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่
ไม่จะได้บ่มือหน้า
มือหน้ามือหน้าตาโลบ่
บ่มีว่าซั่น
มือหน้าโบนะ
โอ้มีสองคนเนาะมีสองคนเนาะ
สองคนทางหลังเสียเออเอออยู่แล้วได้
ยัง ยังอยู่ในบ่มือน้ำนะ
พอแล้ว
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
แล้ว
ของสิมาตีแบบเกียนสกัดบนานี่ โอ้เพื่อสิแบบเอาแบบเกียนเดือยกับปะนั่นในนั้น
ได้ไปลินเก้กับ
ตอนนี้นะจุได้ได้เต็ม
มือหน้ามือหน้าไปบ่ทัน
มือน้ำกับต้น
อ๋อนี่ออกมาก่อนเลยจังนางเพิ่งเติมก็ยังเลยถามว่าหน่อยมาบ่มีนะ
เธอว่าตามแผนนะ
แหล่พวกมือหน้า
นั่งคง ของหนักเสียกันเออยังไปได้
มันเต็มกำอีกได้เต็มกำมือหน้ามือไหน
เต็มกำมือหน้า
เอาละนะอย่าเทิงไป
ไก่ออกมือหน้า
กูจะเป็นผู้ใจดอก
เรา เรา ชิ้นตัวที่ซอยนี่ ตัวนี้ไว้ซอยบ่หรือว่าสิลาบขาวนี่ขอสิ
เออไปลวกแล้วตัวชีบ่งามนะ ตัวบ่งามนะ
เพราะพ่ออยู่ว่าซั่นอันนี้นี่ เอาพี่อันนี้เอาบ่เอาบ่นี่
ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่ วงดนตรีเฮาตื่นแล้ว
เชื่อจะมาใต้ฟ้าเหมือน
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ลบมาบัดนี้ใกล้สิแล้วแล้ว
ว่าเปลี่ยนนะ
เราเปิดมวนๆในหน้าไพ่คุ้มเครื่องอยู่นะหันมา
เท่าไหร่ก็ได้มาทำจะได้มาทำอะไรไปทำราคาเท่าไหร่
จะมาทำราคาได้เหรอ
ซอซอเนี่ยนะ
เห็นเมาถามราคาแล้วบ่
เฮาเนี่ยภาษาใจถอดไปอัน ไปเสียบเฮียงอันเงินเฮียและเฮาน่ะ โอ้ยมึงอย่าบ่หึนว่าซั่น บ่หึนอยู่ผู้สาวได้แต่
เพิ่นเจ้าบักชีชุกซั่นน่ะ
ฮ้อนอีแล้วมันใส่กระโปรงฮ้อนเนาะ ไม่หมอสีมันมีเงินบ่ตายหมออีดมันเงินหาย หมอจะบ่หึนว่าซั่น
ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่กระดูกบัดนี้ ยังแต่ มือซับกระดูกขั้นเทพเฮา
ไปคือจะ
กำลังกำลังย้ำอยู่พี่น้องปกเป็กปกเป็กอยู่
เมียกันแน่คักได้อันนี้
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ซอยเรียบร้อยเลยพี่น้องกระดูกเพิ่นก็พักเรียบร้อยเลย งัวสองโตวพี่น้องเลย เพิ่นว่าสามโตวแต่ ทานเฮ็ดตอนสวยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตอนสวยหรือว่าตอนแรงพุ่นแหละเนาะ อันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำนี้แหละพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี